เอาล่ะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม beswarm นะครับ มันเป็นเกมแนวผึ้งครับ เอาผึ้งไป เอ้ยไม่ใช่ดิไปทำเป็นผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งไม่รู้อะครับมา เรามาเริ่มเล่นกันเลยแต่จริงๆผมเล่นนานแล้วล่ะ แต่เมื่อก่อนผมมีเต็มมานี้เลยอะแต่มันก็ไอ้นี่ไปแล้วอะ ผมมีน้ำผึ้งอยู่ในตัวอยู่ผมให้พวกนี้มันเอาไป เก็บไว้ในบ้านมันก่อน เกมนี้ก็จะเป็นเกม แนวเอ้ย ไม่ใช่แนวมันเป็นแนวฟาร์มครับทุกคน ก็ถือว่าเกมนี้เป็นเกมดีเลยล่ะครับทุกคน เกมนี้ก็จะเปิดเมื่อปี 2018 นะครับ ใครที่เคยเล่นน่าจะรู้กันนะครับ นะ ตอนนี้เราก็จะเก็บพวก เอ้ยฉันเพิ่งไปเก็บไว้ในรังก่อน ให้พวกนี้มัน เดี๋ยวดูดิว่าต้องใช้เงินกี่บาทในการ เพาะพันธุ์ไข่120,000 what the fuck พอเราไปฟาร์มบนไหนดี10 115วะไปตรง10ไปกันเลย เรามาตีมันก่อนนะ ตีมันก่อน ให้ผึ้งมันตีมัน ผมว่านะไอมอนตัวนี้มันก็โหดนะมัน damage เข้าแรงนะ เห็นไหมเห็นไหม แต่ก็สู้พวกผมไม่ได้หรอก บอกคำเดียว เทพไง ปะ จะพาพวกผึ้งน้อยไปขึ้นไปข้างบนกัน ผมก็จะบอกที่ลับทั้งหมดเลยนะครับ ที่ มันจะเป็นไอเอาไปทำเป็นผึ้งระดับแบบ เทพอะนะ มาตัวนี้ใช่ป่ะคุณจะเห็นตรงนี้ใช่ป่ะเนี่ยตรงนี้คุณมาตรงนี้นะ แล้วคุณจะเจอตรงนี้ใช่ป่ะมันจะมีอยู่หนึ่งที่ตรงแถวๆนี้แหละ ตามมานี่เลย นี่มันจะมีให้เก็บตรงนี้แต่ผมเก็บไปแล้วล่ะ แล้วมันก็จะมีข้างบนด้วยคุณน่าจะเห็นกันนะ ผมปีนไปดูเผื่อคุณไม่เห็นนะ นี่ คุณเห็นไหมแต่ผมคุณเก็บเอานะคุณถ้าคุณเจอคุณเก็บเลยนะ นี่แหละ เผื่อพวกคุณอยากเล่นกันนะ นี่ก็จะเป็นตรงตัวผึ้งเลเวล10นะครับทุกคน ก็จะเป็นโซนที่10แล้วนะครับ อันนั้นก็จะเป็นตัวที่15เฮ้ยแมลงปอไม่ใช่ดิ ตั๊กแตน นั้นเป็นตัว ไอเต่าทอง แมลงเต่าทองแมลงเต่าเทิง เก็บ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  โหมันกัดเจ็บมาก เนี่ยผมก็ฟาร์มได้ง่ายเลยก็แค่แบบฟาร์มได้แค่ตรงนั้น ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มกับพวกผึ้งน้อยร้อยล้านลีลา ขอโทษนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับไอ้นี่อะไรวะ ไม่ได้ลงคลิปพวกเกมนะขอโทษด้วยนะครับก็จะลงแต่ ไร้สาระ อันนี้ก็ไร้สาระเหมือนกัน บาง เนี่ย เราก็จะมาเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ เฮ้ยมันมีผึ้งตัวหนึ่งง่วงนอนมันก็โอ้ย2ตัวแล้วนี่ นี่มาเก็บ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  ไม่มีกี่อันวะเนี่ย เก็บตังค์สัก100,000แต่ต้องเก็บอันนี้ให้ครบก่อน ครบ37,000ใครที่อยากมาเล่นก็มาเล่นได้เลยนะครับ เกมนี้เล่นได้ทุกวัยนะครับเป็นเกมที่ เด็กๆควรจะเล่นกันนะครับ ไม่มีเลือดเป็นเกมแนวน่ารักน่ารัก แต่อย่าไปเอาลอกเลียนแบบนะในเกมมันไม่ใช่ในชีวิตจริงนะ ความเป็นจริงผึ้งมันก็จะต่อยเรานะมันจะต่อยอ่ะ เอาตูดมาแทงหน้า ตัดภาพไปตอนเราเสร็จละ ไปเร่งสปีด
แล้ววันนี้ผมซื้อนม งามาให้ด้วยดีไหม เอางี้ดีกว่าครับ ฟังเรื่องอะไรฟังเรื่องแมว
ว้าว
จะไปทำไมล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวไปเลยนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นตัวของมันเป็นหอยนะครับ เนี่ย ที่มันจะโจมตียากมากผมบอกคำเดียว ตัวที่โคตรจะโจมตียากคือ มันต้องใช้ผึ้งหลายตัวทุกคน มันโจมตียากมากผมบอกคำเดียวมันยากของยากยากยากอ่ะ ดูดิ ดูเลือดมัน นี่10 ร้อยพันหมื่นแสน ล้าน10 ล้านโห โคตรเยอะอะ มาต่อไปเราก็จะไปขายผึ้งเลย ขายน้ำผึ้งเพราะว่าใกล้เสร็จแล้ว เราก็จะฟาร์มตรงนี้แหละ เพราะว่ามันมีแต่ดอกไม้โตๆแล้ว ก็ครบแล้วก็ครบแล้วไปครบแล้วไปกลับบ้าน ไป go to home กัน เดี๋ยวเราก็จะลงใครอยากให้ผมลงคลิปเกมอะไรก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ เราก็จะเล่นเกมทุกเกมที่ทุกคนขอให้เล่นนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ หวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบเลย แต่ต้องไป ให้น้ำผึ้งก่อน มาแล้วก็รอไป ตัวนี้รู้เท่าไหร่วะรู้5โอเค เฮ้ย มาแล้วก็รอไป แป๊บนึง
คนละเพลงกันแต่ก็ ไม่ใช่ ตายแล้วตายตายจริงตาย ตายแล้วนะ ผมรู้
ลายเด้งอีกแล้วเพื่อนจะไลน์มาเลยนักหนาวะ แย่ว่ะ โทษนะผมจะเล่าประวัติเพื่อนผมไม่ฟังนะ ที่เห็นไลน์คนนั้นเด้งมาใช่ปะ เพื่อนผมเองแต่เขา ดันไปได้รหัสที่เขามีของ limited เป็น หมวกราชาของ KSI เรื่องจริงนะทุกคน ผมจะขึ้นรูปให้ดู ยิ้มไม่ออก อ่ะ เดี๋ยวมาฟาร์มนี่ก่อน ซื้อขายได้ยังวะไปดูดิ ได้แล้วได้ไข่น้อยแล้ว
โอเคเราวันนี้นะครับผมรู้สึกดีใจมากคุณยายก็คุณยายนี่เป็นข้อคิดตั้งแต่มัน หมดแล้วเพราะว่า เพื่อนทุกคนนะ
ได้ไข่น้อยแล้ว
โอเคเราวันนี้นะครับผมรู้สึกดีใจมากคุณยายก็คุณยายนี่เป็นข้อคิดตั้งแต่มัน หมดแล้วเพราะว่า เพื่อนทุกคนนะ
เราต้องบำรุงน้อง เดี๋ยวเราไปซื้อนั่นก่อน เห็นแล้วไหมน่ะ
ยังไม่จบนะเดี๋ยวจะเปิดเพลงคุณยายฟังซะก่อนจ้ะ เพลงเขาเยอะมาก
หรือว่าใครอยากให้ใครอยากให้ผมเล่นแมปอะไรก็บอกได้เหมือนกันนะ เล่นแมปผีก็ได้เล่นแมปอะไรก็ได้เอ้ยมันคืออะไรอ่ะ หรือว่าซื้อมาผิด อุ้ยได้ตัวนี้ ว้าว ไปกันเลย วัยรุ่น สวัสดีวัยรุ่น เอาล่ะเราก็มีแค่นี้กันแหละนะ เอาล่ะก็สวัสดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กดติดตามด้วยล่ะ สวัสดีครับ